สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี สิงห์ธาตุไฟค่ะ รักหรือหลอกค่ะ วันฮาโลวีน ไปยาวๆพฤศจิกายนค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ที่คนโสด หยิบเลยค่ะ เจ็ดใบ รักหรือหลอกนะคะ ภาพรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงใครดวงท่านนะคะ ถ้าดวงใครดวงท่านก็ต้องมา พูดคุยปรึกษาหารือกับอาจารย์ Yui Payakorn ค่ะ คนโสดนะคะ การหวนกลับมาเหมือนเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคู่ศีลนะคะ คนโสดเป็นพระอยู่ลำพังสันโดษก็สุขใจมุ่งมั่นไปที่ การ ใช้ความรู้ความสามารถนะในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไปสู่เป้าหมายค่ะ คนโสดนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ มีแสงสว่างแห่งปัญญาก็ได้เริ่มต้น ด้วยประสบการณ์หาลาภผลการเงินนะคะ จะคล่องตัวในการที่จะ เริ่มต้นคิดพูดคุยขีดเขียนทำการค้าการเงินรายได้นี้ การงานอาชีพเปลี่ยนแปลงไปคนโสดก็ได้พบกับ การลงทุนด้วยความรู้ความสามารถนำประสบการณ์ หาลาภผล ปาฏิหาริย์จะปรากฏคิดไอเดียสร้างสรรค์แล้วถ้าไม่ลงมือทำก็ปาฏิหาริย์ก็ไม่ปรากฏต้องลงมือทำค่ะ อดทนมากยิ่งขึ้นฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบอย่าทำอะไรรีบร้อนนะคะ ก็มีเกณฑ์ ได้มาจากความขยันหมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะนะคะ เป็น กัลยาณมิตร กัลยาณชนก็ด้วยประสบการณ์ก็เป็น ปราชญ์ชนนะคะ ด้วยประสบการณ์สิ่งเก่าๆอะไรเก่าๆรกรุงรังก็ขจัดปัดเป่าไปทิ้งเป่าออกไปนะคะ ด้วยเลือดลมขยันเกิดความมั่นคงตนเองค่ะ ก็จะได้สร้าง ความมั่นคงให้กับชีวิตใหม่ด้วยความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรคนโสด ก็มุ่งมั่นไปที่การสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สิ่งอะไรเก่าๆอาจจบสิ้นไปแล้วอาจเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปได้ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่มีทำอะไรซ้ำซากจำเจทำอะไรบ่อยๆนั่นแหละจะเป็นประสบการณ์ให้มีสมาธิ ได้ลงมือทำ กับ การมุ่งมั่น หา ลาภผลนะคะ คนโสดอยู่ด้วยการที่ใช้ บำเพ็ญเพียรสมาธิ จิตให้เข้มแข็งนะคะเพื่อการเริ่มต้น ลงมือทำการลงทุน เริ่มต้นใหม่ด้วยสติก็เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาดีนะคนโสด รักหรือหลอกนะคะ ก็รักตนเองก่อน จึงจะรักคนอื่นนะคะ เพราะว่าบ้านช่องห้องหอนี้ ความมั่นคงผูกพันกับครอบครัว มีเหตุการณ์ ต้อง ใช้ โอกาส ของตนเอง สร้างสรรค์เรียนรู้ใหม่ค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแม้แต่เราหรือเขานะคะ อะไรที่ ขึ้นแล้วร่วงร่วงขึ้นได้ใหม่ก็สร้างใหม่ได้ด้วย การเริ่มต้น ลงมือทำด้วยความขยันค่ะ อันนี้คน โสด รักหรือหลอกรักตนเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะรักใคร อย่าให้ใครมาทำร้ายคนที่ทำร้ายเราหรือใครก็คือคนที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ ดูแล จิตสมาธิให้เข้มแข็ง ใจดีมีเมตตาเริ่มต้นที่ตนเองก่อน จึงเอ่อล้นให้กับอีกฝ่ายนะคะ พึ่งพาตนได้ ก่อนค่ะมาดู คน ไม่โสดนะคะ The Emperor แปดดาบนะคะถ้าจะขยายผลจะมีคดีความกับใครก็มีคดีความกับ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะดาวอังคารปรากฏนะอยู่ในเรือนบ้านนะคะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามการบริหารการปกครองมีปัญหากับครอบครัวกับเพื่อนบ้านใกล้ชิดที่สุดถ้าไปขยายผลก็ มีปัญหา กับครอบครัวผู้นำนะคะ ถ้าเราจะเป็นผู้นำตัวเราเองเราก็ต้องไม่ไปขยายผล เรียนรู้ที่จะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างนะคะ จะได้ลดภาระอันเหน็ดเหนื่อยยาก เพื่อการปกครองบริวารราชา ถือไม้นะคะ ก็จะมีโอกาสได้ รับการสนับสนุนจากผู้มีประสบการณ์นะคะ ทำอะไรก็ต้องอ่อนน้อมไม่แข็งเกินไป ความมั่นคงจะปรากฏนะคะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องผูกพันค่ะ กับครอบครัว ราชาถือไม้ธุรกิจการงานนี้ก็มีโอกาสได้บริหารมีฐานะการงานที่มั่นคงค่ะ ได้เปลี่ยนการกระทำการอาชีพใหม่ๆค่ะ ราชินีถือถ้วยแวดล้อมกับ หุ้นส่วนนะคะ คู่ค้าคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามผู้มีประสบการณ์นะสตรีแม่แม่พ่อบ้านแม่ศรีเรือนค่ะ อันนี้สองดาบนะคะ ขัดคอขัดแย้งกันคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็มุ่งมั่นไปที่ ห่างไกลกันไปบ้างนะ อันนี้เดดเดทเพื่อมุ่งมั่นไปที่การเรียนรู้ว่าท่านกาลเวลามาบอกให้รู้ สิ่งที่เราจะนำติดตัวไปได้ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่การที่เรามาพบจะเจอกันชั่วคราวค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มรณะมรดกตกทอดชีวิตเปลี่ยนค่ะ สิ่งที่ลงทุนไปหายไปก็จะได้ฟื้นคืนชีพเหมือนตายและฟื้นเกิดใหม่อีกครั้งนะคะ ราชินีพระจันทร์เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรมอย่าหวั่นไหวค่ะ กับสิ่งเก่าๆนะคะ เดินหน้าต่อไปสู่การ ยินดี รับใช้ตนเองก่อนนะคะ เพื่อหาลาภผลมุ่งมั่น อะไรที่เสียไปแล้วไม่ย้อนกลับมาก็ไม่มีอะไร ที่มั่นคงแน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งที่จะนำติดตัวตามกาลเวลามา ให้รู้ก็คืออโรคาปารมาราภาสุขภาพแข็งแรงจิตเข้มแข็งนะคะ ก็ได้ดูแลบริหารตนและครอบครัวเป็นผู้นำที่ บริหารจัดการนะครอบครัวบริวารลูกน้องไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือการดูแลเอาใจใส่กันหาลาภผล ประโยชน์ร่วมกันค่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนค่ะ นะ ไม่เราก็เขาค่ะ นะก็เรียนรู้ที่จะใกล้กันบ้างห่างไกลกันบ้างเพื่อเดินหน้า สู่เป้าหมายที่ ให้มีอะไรมาแล้วไม่ไปค่ะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะไม่มีอะไรที่คงอยู่ อนิจจังทุกขังอนัตตานะคะได้เรียนรู้ในปัจจุบันค่ะ โชคดีค่ะ